สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับกระแสวันนี้แน่นอนครับเรื่องราวของทอมรายหนึ่งครับไปจุดไฟเผาแฟนตัวเองหลังจากนั้นเนี่ยแฟนผู้หญิงคนนี้บาดเจ็บสาหัสนะครับทางญาติญาติเองไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วแต่ปรากฏว่าตอนนี้ทางญาติญาติกลัวเหลือเกินนะครับเพราะว่าทอมรายนั้นเนี่ย มีญาติเป็นพี่ชายเป็นทหารแน่นอนครับเรื่องนี้เลยมีการไปร้องกับทางทางด้านทนายรณรงค์นะครับว่าให้ช่วยเหลือหน่อยวันนี้พูดคุยกับทางญาติญาติและก็ทนายรณรงค์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทางฝั่งนู้นก็คือทางคุณไพวงศ์
ครับผม
นะฮะเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นคนที่พา ผู้หญิงพาส่งโรงพยาบาล
ครับออกมาจากห้องน้ำครับที่บาดเจ็บที่ขอร้องความช่วยเหลือครับ
ถูกไหมฮะ ครับทางนี้คุณบุญมีเป็นน้องสาวของผู้บาดเจ็บ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
แล้วก็ทางฝั่งนี้นะฮะก็คือคุณจินตนาหรือคุณเอ๋คุณเอ๋นี่เป็นคนที่
เห็นไฟไหม้ เอ่อ ไอ้ผู้ ผู้ต้องหาอะค่ะ
โอเคแล้วก็ทนายรณรงค์อยู่กับเรานะครับอ่ะขออนุญาตคุยกับทางนี้ก่อนนะครับเอ่อเหตุการณ์วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
คือเขากินเหล้าอะค่ะ แล้วก็
อ่าคนผู้เสียหายชื่ออะไรฮะ
ผู้เสียหายชื่อวรวรรณ จัดสวยชื่อ
ชื่อเล่น
ชื่อบัว
บัวนะบัวบัวเป็นเป็นเป็นผู้หญิงนะ
ค่ะ
อ่าแล้วทอมชื่อ
ชื่อไลค่ะ
คุณไรนะ
เรไร ทองทักษิณ
เรไรนะอ่าสองคนนี้คบกันมานานยังฮะ
ก็เห็นอยู่นานแล้วเหมือนกัน
ประมาณกี่ปี
ประมาณ สอง ปี
สองปีโอเคฮะอ่ะวันเกิดเหตุสองคนนี้ปกติเขามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยไหมฮะ
ก็ถ้ากินเหล้าอะไรก็จะทะเลาะกันตีกันหัวร้างข้างแตก
ฮะ
บ่อย
บ่อยเหรอ
ค่ะ
อ่ะแล้ววันเกิดเหตุเป็นยังไง
ก็ ก็เขากินเหล้าตั้งแต่ประมาณ เก้าโมง สิบโมงเนี่ยค่ะ
ครับ
จน แบบเขาทะเลาะกับอีกคนนึง แล้วเขาก็เข้าไปกินในบ้านเขาอะค่ะ
ใครทะเลาะกับอีกคนหนึ่ง
แล้วเขากินกันทั้งหมดสี่คน ตอนแรกเขากินกันสี่คน
มีก็คือมีบัวมีไร
ค่ะ แล้วก็มียายจัน
มีอาจารย์อ่ะ
แล้วก็มีคนชื่อยา
ครับ
เขากินกันตอนประมาณ เก้าโมง สิบโมงเนี่ย เขากินไปกินมาเขาทะเลาะกับผู้ชาย คนที่เป็นทอมทะเลาะกับผู้ชายก่อน
อืม
เสร็จทะเลาะกันไปก็ไม่ ไม่ได้มีอะไรก็แค่มีปากเสียงเถียงกันไปมา
ครับ
จนเขาเข้าไปในบ้านก็เขาก็กินต่อยันประมาณ ห้าโมง
ครับ
อันนี้ก็ ที่เห็นก็คือขายของอยู่อะ เห็นคนชื่อไรค่ะ วิ่งออกมาจากบ้าน ในตัวเขาจะมีไฟติดตัว
ไฟติดตัวเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะมีภาพไหมเอาขึ้นภาพหน่อยนะฮะเรื่องไงต่อครับ
เออ แล้วก็ เอ่อเห็นเป็นไฟเราก็เลยตกใจแล้วก็เลยไปเอาน้ำที่ร้านอ่ะที่เพื่อจะไปสาดตัว เขาแต่ปรากฏว่าเห็นเขาอะเอามือตบตบตบตัวเอง
อืม
แล้วไฟมันดับ พอเห็นไปเห็นในบ้านคือไฟลุกโชนขึ้นเราตกใจเพราะบ้านเราอยู่ใกล้กัน เราก็กลัวไฟไหม้เพราะมันเป็นบ้านไม้บ้านเราเป็นบ้านไม้เราก็เลยรีบเอาน้ำราดเข้าไปในนั้นก่อน
อืม อืม ครับ
เราก็เลยวิ่งไปเอาน้ำแล้วก็เรียกตะโกนคนในชุมชนนะคะ มาช่วยกันดับไฟ
แล้วตอนนั้นน่ะคุณบัวเขากรีดร้องไหมฮะมีเสียงร้องหรือขอความช่วยเหลือไหม
เออได้ยินแต่เสียงยายจันช่วยด้วยช่วยด้วยคนที่อยู่เขากินด้วยกันสามคน
อ่าอ่าอ่า
อ่าในนั้นเขาเขาตะโกน
คือยายจันก็ยังอยู่ตรงนั้นถูกไหมฮะ
อยู่ในห้องในบ้านที่เกิดเหตุเราก็ร้องช่วยด้วยช่วยจนเราเรียกคนมาแล้วไฟมันเริ่มดับลุงคนนี้ค่ะวิ่งเข้าไปไปเอาคนบาดเจ็บมาออกมา
อืม อืม ครับผมคือลุงไพวงศ์
ครับ
ใช่ไหมฮะอยู่ในที่เกิดเหตุเป็นยังไงฮะตอนนั้น
ไม่ไม่ได้อยู่ตอนไฟมันดับแล้วผมวิ่งเข้าไปเอาคนไข้อยู่ข้างในอะครับ
อ่า
เขาบอกว่าช่วยด้วยคนไข้อยู่ข้างในมันไม่มีใครช่วยมันเข้าไม่ได้ไฟมันควันมันเยอะมันมองอะไรไม่เห็นนะครับต้องกั้นใจเข้าไปเอาไอ้คนที่ร้องความช่วยเหลือห้องน้ำ
ครับ
ผมก็ล็อกคอก็ดึงออกมาเลยครับลากออกมาไว้ถนนนะครับ
อืม
คนคนที่โดนไฟไหม้
ทีนี้ผมเคยรายงานข่าวเรื่องนี้ไปครั้งหนึ่งนะครับต้องต้องขอโทษด้วยจริงๆนะสำหรับน้องสาวจริงหรือเปล่าฮะที่บอกว่าคนในหมู่บ้านเองเนี่ย ไม่ค่อยชอบสองคนนี้เลยเพราะเวลาเมาชอบออกมาจุดไฟเผาหญ้าเผาขยะแถวๆนั้น
บ่อย
บ่อยมีมันคือเขาชอบพูดอยู่แล้วเวลาเขาเมาเนี่ยเขาบอกก็จะเผาแม่ให้หมดเลยอะไรเงี้ย
เผาอะไร
ไม่รู้เขาก็เขาพูดกันลอยๆคือคนเป็นทอมอ่ะพูดเคยพูดได้ยินอยู่
บอกจะเผาไม่ให้หมดเลย
อ่า
หมายถึงจะเผาชุมชนเราอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้เขาพูดลอยๆค่ะแต่เคยเคยได้ยินอ่ะว่าเวลาเขาบางทีเขาก็เฟี้ยง ในบ้านเขาเนี่ยมีทีวีตู้เย็นกระถางเขาเอามาเฟี้ยงกลางถนนจนแบบคนสัญจรไปมาไม่ได้เลยเนี่ยก็ต้องมาต้องมากวาดเก็บกวาดกันพอเมาเขาเฟี้ยงของ
แล้วชาวบ้านไม่ด่าเขาบ้างเหรอ
ก็คือก็พูดกันนะแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เพราะเอาง่ายๆว่าเขาเขาก็รวยในพื้นที่นั้นคือเขาเป็นเจ้าของ
รวยยังไงเขารวยยังไง
เขาอยู่บ้านแล้วเขามีบ้านเช่าหลายหลังอยู่ในแถวนั้น
หมายถึงไรที่เป็นทอมเนี่ยนะ
แม่เขาอะค่ะ
อ๋อแม่ของไรนะอ่า
อ่าเขาก็เขามีมีบ้านเช่า
มีตังค์แหละ
อ่า
ชาวบ้านก็เลยไม่กล้า
ไม่อยากยุ่ง
กลัวอะไรมีตังค์แล้วทำไมถึงต้องไปกลัวล่ะ
ก็ เราก็ไม่ไม่ค่อยอยากยุ่งเพราะ ก็หนึ่งพี่ชายเขาเป็นทหารแล้วก็
เป็นทหารด้วยเหรออ่า
อ่าแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยอยากยุ่งเรื่องของเขากลัวเหมือนกันแต่แค่คอยสอดส่องว่าเอออย่าให้เกิดแล้วกันไฟไหม้แล้วมันมาเกิดครั้งนี้แล้วรู้สึกว่าคนในชุมชนเขาก็กลัวค่ะเขาไม่อยากให้กลับมาเพราะถ้าเกิดกลับมาแล้วจุดอีกใครจะรับผิดชอบถ้าเกิดไหม้หมดทั้งชุมชนอย่างเงี้ยมันมันเยอะอ่ะมันมันหลายหลังคาเรือนมาก
อืม ครับ
มีทั้งบ้านเช่าบ้านตัวเองบ้านเพราะบ้านหนูเป็นบ้านตัวเองแล้วอยู่กันหลายชีวิตอยู่อย่างไรครอบครัว
อืม ครับ อ่ะทีนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเท่าที่ทราบมาตอนนี้มันเหมือนกับมีกระแสข่าวออกมาบอกว่าทางคุณไรซึ่งเป็นทอมคนนี้เขาบอกเขาไม่ได้จุดไฟเผาคุณบัวนะเขาจุดไฟเผาของอย่างอื่นแล้วบังเอิญว่าไปโดนบัว เขาบอกมาแบบนั้นคือไอ้แบบนี้ถ้าเกิดว่าข้อเท็จจริงเรื่องของข้อกฎหมายมันมันมีการ ผิดเพี้ยนไหมฮะ
ก็มันก็มีต่างกันนะครับ อันนี้คือประโยคที่ทำให้ตัวคน
อืม
คนเจ็บอะ ที่นอนอยู่ ไอ ซี ยู เนี่ยถึงขั้นฝากคลิปเสียงกับลูกชายมาหาผมเลย
เหรอฮะ
บอกว่าไม่จริง เขาจุด เขาจุดเผาแม่ เขาไม่ได้เผาเสื้อผ้า
อืม
เขาบอกอย่างนี้เลย
เขาบอกมาอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ เพราะงั้นที่ตำรวจไป ไปลงว่าเขาจุดไฟเผาเสื้อผ้าแล้วมาโดนเขาน่ะไม่ใช่
อืม คือเขาทำไมเขาถึงต้องให้การแบบนั้นนะฮะทอม
คือไม่ ไม่แน่ใจว่าเป็นการต่อสู้คดีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าตั้งใจอย่าง
อืม
ถ้าเอาไฟมาจุดเนี่ยแล้วเผา อย่างสมมติเผาพี่หนุ่มเลยเนี่ย
อุ้ย
มันก็เป็นเรื่องของ
เอาเผาเผาคนอื่นได้ไหมล่ะ
<chuckles> มันก็เป็นเรื่องของข้อหาพยายามฆ่า หรืออาจจะถ้าเกิดถึงมือหมอช้าเนี่ยก็เสียชีวิตได้ แต่ถ้าเกิดเผาเสื้อผ้าเนี่ยคือก็คือวางเพลิงเผาทรัพย์
อืม
โทษมันคนละส่วนกัน
โทษคนละไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
อืมคือเจตนาอันนั้นคือเจตนาฆ่าเลยแต่ถ้าเกิดบังเอิญแล้วไปโดนนั่นอีกอีกแบบหนึ่ง
ครับใช่ครับ ก็ผิดเหมือนกันนะ
อ่าแต่อีกแบบหนึ่งคืออาจจะเบากว่า
อีกอีกแบบหนึ่ง ใช่ครับ
อืม ฝั่งน้องสาวของทางคุณบัว
จ้ะ
ตอนนี้กลัวอะไรฮะ
กลัว มาร้องทุกข์กว่านี้ กลัวว่าไม่ได้ความเป็นธรรมอะค่ะ เพราะว่าเขามีญาติเป็นทหารที่ใหญ่โตอย่างนี้ แล้ววันที่เราไปแจ้งความ พี่สาวบอกว่าไปแจ้งความระวังนะ เขารู้จักกับคนในสอนอเขาก็ว่าอย่างนี้
รู้จักคนในสอนอ
ด้วยจ้ะ
อืม
มีรู้จักตำรวจในสอนอด้วยเขาบอก
อืม อ่าตอนนี้หลังจากไปแจ้งความแล้วก็ตำรวจเขาดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาไหมล่ะ
ก็ตอนแรกขึ้นหัวเลยค่ะ ว่าพยายามฆ่า
อืม
พอทีนี้ พยานให้การพลิกไปพลิกมา เขาก็เลยบอกว่า
พยานคือเดี๋ยวนะพยานคือใคร
ไอ้คน
ยายบัว
ไอ้คนชื่อจันนะคะ
เอ้ยยายยายจัน
ยายจัน
จ้ะ
ยายจันที่นั่งกินเหล้าอยู่ด้วย
ยายจัน จ้ะ
ยายจันไปให้ปากคำว่า
เห็น เห็นแต่สาดใส่ผ้าไม่เห็นสาดใส่ป้าบัวเขาก็ว่าอย่างนี้
นั่นไง
อืม
อืม
คดีมันก็เลยพลิก แค่วางเพลิงเฉยๆค่ะ
ตอนนี้กลายเป็นวางเพลิงจากพยายามฆ่ากลายเป็นวางเพลิง
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เพราะยายบัวเอ้ยไม่โทษนะเพราะเพราะยายจัน
ยายไร
จ้ะ
ยายจัน
แล้วตัวผู้ต้องหาเองก็คือคุณไลเองเขาไปบอกว่าไง
ยายไรไม่ได้ไปมั้ยมันมันก็ถือนั่นเหมือนกันวันนั้นถือขาดเหมือนกัน
ไลนี่ก็ บาดเจ็บเหมือนกัน
ครับ
จ้ะ
อยู่คนละห้องไอ้ไรอยู่ชั้นสาม
ในส่วนตัวเอง ในฐานะที่คุณเป็นเพื่อนบ้านเห็นกันมาบ่อยๆ เขาทะเลาะกันบ่อยใช่ไหม
ค่ะ
คิดว่าครั้งเนี้ย จะเป็นอย่างที่ยายจันบอกไหมก็เห็นแต่สาดใส่เสื้อผ้าและจุดไฟเผาหรือคุณคิดว่าเขาสาดใส่ตัวคุณบัวเลย
เห็นสภาพของผู้ได้รับบาดเจ็บ เพราะเห็นที่ลุงเขาลากออกมา เหมือนกับว่าสาดที่ตัวอะค่ะ เพราะมัน มัน มัน มันไม่ได้
ไหม้หมด
มันไม่ได้ไหม้เสื้อผ้าอะค่ะ มันไหม้ตัวหมดเลยอะค่ะ
ตั้งแต่คอลงถึงฝ่าตีนเลยอะหลังตีนเลยอะ
มันไปหมดเลยทั้งตัวทั้งหลังอะไรเงี้ยคือต้องฉีกหมดเลย
ทีละคนนะฮะยังไงนะ
คือเสื้อตอนที่กู้ภัยมาช่วยอะค่ะ หนูเห็นฉีกผ้า คือมันไหม้ทั้งตัวเลยอะ มัน
อืม
มันไม่เหมือนกับจุดผ้า ถ้าจุดผ้ามันอาจจะเด้งนิดหน่อยเหมือนคนได้รับบาดเจ็บอะ
คือคำว่าจุดผ้าคือผ้าบริเวณนั้นถูกไหม
ค่ะ
ไม่ใช่
นี่นี่นี่กองเนี้ย
นี่นี่นี่เขาบอกเขาจุดผ้ากองนี้
อาใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
อ่ารู้ไหมฮะ
ผ้ากองนี้มันออกข้างนอกแล้วเนี่ยพวกเนี้ยอยู่ข้างนอกหมดอ่ะ
แต่จริงๆแล้ว มันไม่ใช่
ครับ
ใช่ แต่เพราะดูแล้วมันน่าจะสาดอะค่ะ ไม่ ไม่ ไม่รู้นะ แต่ว่าเห็นคุ เห็นผู้ได้รับบาดเจ็บอะ คืออาการโคม่า คือตัวนี่ไปหมดเลย ท ร้องทุรนทุราย
นี่นี่คนบาดเจ็บอ่ะ
เนื้อติดหนังออกมาเลยอะค่ะ
เนี่ยนะครับมีจำเป็นต้องเบลอไว้เพราะว่าผมเห็นแล้วล่ะฮะคือเนื้อหนังนี่แบบอื้อหือ
เนี่ยอยู่เนี่ย นะ
ใช่
เวอะหมดอ่ะที่ใส่เอี้ยมแดงนี่ก็ผมนั่นเนี่ย
พี่สาวพี่สาวบอกว่าเขาสาดใส่จริงๆ
เนี่ยเนี่ยคุมอยู่เนี่ย
เดี๋ยวนะลุงไพวงศ์แป๊บหนึ่งใจเย็นนะฮะเอาทางนี้ก่อนยังไงนะ
ครับ
พี่สาวเขาบอกว่าสาดใส่สาดเขาเอาทินเนอร์สาดใส่พี่ตรงนี้เลยเขาบอกอย่างนี้
เอาทินเนอร์สาด
สาด จ้ะ
แล้วก็จุด
ตอนแรกตอนแรกเขาเทมือเดียวเทใส่ผ้าเทมือเดียว
อืม
ตอนสาดใส่หน้าเขาสาดสองมืออย่างเงี้ยเขาทำสาดใส่น่ะ
แล้วตอนแรกที่เขาว่าเทมือเดียวคือใส่อะไร
ใช่ ใส่ผ้าค่ะ
อืม
ตอนแรกเขาเทใส่ผ้าก่อน
ใส่ผ้ากองผ้าเมื่อกี้เหรอฮะ
จ้ะ
อ่าเทอย่างนี้เสร็จปุ๊บ
กองผ้า จ้ะ แล้วก็เขาก็มาสาดใส่พี่สาว
แล้วก็สาดใส่พี่สาวอย่างนี้
สาดสองมือจ้ะจับสองมือ
อืม
จ้ะ
คือแสดงว่าจงใจเททินเนอร์ใส่กองผ้าด้วยแล้วก็ใส่พี่สาวด้วย
จ้ะ
แล้วก็จุดเลย
จุดเลยค่ะ
และพี่สาวบอกว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร
ตอนนั้นไม่ได้ พูดแค่ตอนนั้นเขากินเหล้าเข้าไปในห้องแล้วโวยวายเรื่องที่เขาทะเลาะกันกับคนข้างนอกใช่ไหมพี่สาว
ทะเลาะกับผู้ชายคนนั้นอืม
จ้ะ ก็โวยวายบอก
ทะเลาะกันเรื่องอะไร
ตอนนั้นไม่รู้ค่ะว่าทะเลาะหลังเลยพี่สาวบอกว่า
อ่ะพี่สาวว่าไงต่อ
เสียงดังทำไม อายเขาแกก็ว่าอย่างนี้
อืม อืมอืม
เสียงดังอย่างนี้แหละไม่อยากอยู่ด้วยแกก็พูดดีๆอย่างนี้นะแกไม่ได้โวยวายอะไรเลย
อืมอืม
แกบอกแกพูดด้วยดีๆ
ทอมเลยโกรธ
แล้วทีนี้ ทอมเลยโกรธก็เลยเดินไปบ้าน ไอ้หมีทินเนอร์อยู่ไหน
ใครคือไอ้หมี
พี่ชาย
พี่ชายเขา
พี่ชายของ พี่ชายของไร
ไร
จ้า
ใช่
ถามไอ้หมีที่เป็นทหารนี่ป่ะ
จ้า
ไม่ใช่
ไม่
คนละคนนะ
คนละคนกันค่ะ
อ่าบอกไอ้หมี
จ้าไอ้หมีทินเนอร์อยู่ไหนป้าบัวแกได้ยิน
อืม
แล้วทีนี้ก็ถือทินเนอร์มา มาวางไว้หน้าบ้าน บอกเอาทินเนอร์มาทำไม เดี๋ยวไม่พูดก็ไม่พูด
อืม
แล้วทีนี้ก็เดินมาหยิบทินเนอร์
กระป๋องนี้ป่ะ
จ้า
นี่กระป๋องนี้นะ
จ้า
ของ
อ่านี่นะฮะ
จ้า จ้า หยิบทินเนอร์มาเทใส่ผ้า
เทใส่ผ้าก่อน
ก็บอกจะเทจะเทใส่ทำไม
หลังจากนั้น อืม
แล้วก็ สาดใส่ป้าบัวอย่างนี้เลย แล้วก็จุดไฟ
สาดใส่แฟนตัวเองก็คือคุณบัวเนี่ยนะ
แบบไม่ได้ตั้งตัวจ้า จ้า
แล้วจุดไฟเลย
จ้าป้าบัวเลยไม่รู้แกบอกว่าไม่ได้ตั้งตัวเลย แล้วแกรู้สึกร้อนแกก็วิ่งเข้าห้องน้ำเลย
อืมแต่แต่ทางเราเองอ่ะเห็นไฟโชนในบ้านเลยใช่ไหมฮะ
เอาน้ำราด อืม
ใช่ค่ะ ตรงแบบ ท หน้า หน้าประตูทางเข้าอะฟ
บุ๊บขึ้นมาอย่างนี้เลย
ลุกเลยค่ะ ใช่
โอ้โห
ก็ตกใจก็เลยกลัวไฟไหม้ ก็เลยรีบเอาน้ำที่เอามาสาดในบ้านก่อนเลย เพราะ
อืม
เราบ้านไม้ด้วย เราก็กลัวไฟไหม้
ครับ เอาละฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะเพราะว่าต้องถามหน่อยว่าไปร้องกับทางทนายรณรงค์แล้วจะทำยังไงต่อไปทางนี้บอกว่าทางฝั่งของทอมรายนั้นมีพี่เป็นนายทหาร
จ้า
กลัว
จ้า
อ่ะเดี๋ยวกลับมาครับ เอาละฮะกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับยังพูดคุยถึงกรณีที่ทอมจุดไฟเผาแฟนตัวเองแล้วตอนนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่าคดีมันอาจจะมีการพลิกได้
ครับ
จากพยายามฆ่ากลายมาเป็น
วางเพลิงเผาทรัพย์
วางเพลิงเผาทรัพย์เท่านั้นเองคือยืนยันใช่ไหมครับตอนนั้นเนี่ยตอนแรกดื่มกันอยู่สี่คนแล้วทอมเนี่ยทะเลาะกับผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนั้นออกจากบ้านไปเหลือสามคนมีใครบ้างฮะ
อ๋อไม่ได้ทะเลาะในบ้านทะเลาะข้างนอกกันก่อน
อ่า
แล้วเขาเข้ามาในบ้านผู้หญิง
อ๋อสามคนที่เข้าไปในบ้าน
ค่ะ
มีใครบ้างฮะ
มียายบัวยายจันแล้วก็ยายไล
อ่าก็คือมีจันไลบัว
ค่ะ
ถูกไหมครับสามคนเออเอาเป็นจันและบัวและไลแล้วกัน <laughs> ขอโทษทีไม่ได้ตั้งใจนะขอโทษขอโทษคือชื่อเขาเป็นอย่างนั้นไงคุณจันคุณไลแล้วก็คุณบัวผมขอโทษผมขอโทษจริง
จ้ะ
จันไรบัว
นะ <laughs> นะอ้าวทีนี้หลังจากนั้นยายคุณผมเลยลืมเลยคุณบัวเนี่ยบอกเลยใช่ไหมว่าจงใจเอาทินเนอร์สาดใส่เขาแล้วทำไมยายจันไปพูดแบบนั้นน่ะว่าไม่ได้สาดใส่เขาสาดไว้สาดใส่ผ้า
อันนี้ไม่รู้ตอนแรกเขาแกพูดกับตำรวจบอกว่าสาดใส่ตัวพออีกทีบอกว่าสาดใส่ผ้าอันนี้หนูไม่รู้เขาเขาพูดไม่ตรง
คดีมันเปลี่ยนเลย
ค่ะเพราะตอนแรกที่ที่ตำรวจมารอบแรกที่ยังไม่ได้ไปให้ปากคำที่สน.แกก็พูดในคลิปอ่ะแกพูดว่าสาดใส่ตัวป้าจะสาดมันจะสาดใส่ตัวป้าด้วย
อืม
แล้วพอไปแกบอกว่าสาดใส่กล่องผ้าอันนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแกพูดแบบนี้
แกน่าจะ
เพราะคนในชุมชนก็ได้ยินแกพูดรอบแรกเลย
อืม
ที่ที่ช่วยกันมาคนในนั้นเขาก็ได้ยินกันหมดทุกคนว่าแกพูดแบบนี้
อืม
แต่พอไปถึงตำรวจแกพูดอีกแบบหนึ่งก็เลยงงเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับแล้วคือทางฝั่งของทนายรณรงค์มองเรื่องนี้ยังไงฮะ
ครับ คือก็ต้องให้ทางพนักงานสอบสวนมาสอบปากคำคนเจ็บก่อน นี่ยังไม่เคยถามคนเจ็บเลยนะเนี่ยไปตั้งข้อหาเนี่ย
อืมอืม
เพราะงั้นเนี่ยตอนนี้คนเจ็บพอจะให้การได้บ้างแล้วน่าจะมาสอบปากคำ เพราะว่าคนเจ็บเขายืนยันว่ามันสาดมาที่ตัวตรงนี้เลย เขาก็ชี้ให้ดูว่าตรงไหนตรงไหนบ้าง เพราะว่าจุดที่ไหม้เนี่ยตั้งแต่คอลงไปไหม้หมดเลย
ครับ อืม
มันจะสาดใส่เสื้อผ้ายังไงอะ
ครับ
แล้วก็แขนขวาที่ไม่โดนไหม้ที่เหลือคือไหม้หมดเลย
ฮะ
ต้องรักษา ไอ ซี ยู อย่างต่ำสามเดือนอะ
อุ๊ยอย่างนั้นเลยเหรอ
คือ คือมันติดเชื้อไง ทุกวันนี้ลูกไปเยี่ยมเนี่ยต้องรอเวลาเยี่ยมเพราะว่าเข้าไปมั่วไม่ได้ไม่งั้นติดเชื้อ
อือฮึ ครับแล้วในมุมของคุณทอมคือคุณไรเนี่ยนะฮะคือเห็นบอกมือเองก็บาดเจ็บเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทำไมเพราะอะไร
ก็
ก็ตอนที่สาดสงสัยจะโดนมือ
อืมแต่ว่าพี่สาวคุณพูดคำหนึ่งน่าสนใจมากใช่ไหมฮะที่บอกว่าจะเป็นอย่างยายจันพูดได้ยังไงเพราะถ้าเกิดว่าเอ่อเทน้ำมันใส่กองผ้าเนี่ยยายจันก็ต้องถูกด้วยสิเขาว่าไงนะตรงนั้น
ค่ะ ใช่ เขาบอกว่าเขาสาดใส่พี่จริงๆ เขาสาดสองมือด้วยนะตอนเขาสาดใส่พี่
อืม อืม
ตอนเขาเทใส่ผ้าเขาเทมือเดียวด้วย พอจะสาดใส่พี่เขาทำสองมือเลย
อืมอ้าวแล้วแล้ว
เขาจงใจทำด้วย
ไม่ที่เขาบอกยายจันว่าว่าทำไมยายจันไม่โดนเขาพูดยังไง
อ่า ทำไม ถ้ายายจันโดนต้องมีไฟนี่ยายจันไม่โดนคือไม่โดนสาดเขาน่ะโดนสาดเต็มๆคนเดียวเขาเลยโดนไฟคนเดียว
คือเจตนาที่เขาจะบอกนั่นเขาแค่อยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเทใส่กองผ้าเนี่ยยายจันอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ใช่
ครับ
อ่า
ยายจันก็ต้องโดนไปด้วยดิแต่นี่มันไม่ใช่
ใช่ อ่า
นอกจากกองผ้าแล้วมันสาดใส่ฉันด้วย
อ่า
แต่ว่ายายจันมันถึงรอดไง
จ้ะ
แสดงว่าไอ้ทินเนอร์มันโดนตัวฉันด้วย
เขาไปให้การว่าอย่างนี้เขาให้การว่าไอ้ที่บัวที่โดนไฟไหม้เนี่ยไปหยิบเสื้อไฟก็เลยไปติดตัวเอง
ใช่ อืม อืม
อืม
มันก็เลยพลิกไงจากที่แบบเอาสาดใส่ตัวไปก็แค่ผ้าแล้วไปหยิบผ้าก็เลยติดตัวไปด้วย
อืม
ซึ่งทางผู้บาดเจ็บบอกไม่ใช่มันสาดใส่ตัวไม่งั้นมันจะติดได้ไง
อ่า
พอสาดใส่ปุ๊บก็จุดไฟใส่หน้าเลยอ่ะ
อืม
แล้วมันก็ไหม้ไหม้หมดเลย
แล้วเสียงเสียงที่พี่ได้ยินเขาว่ายังไงที่เขาอัดมาให้อ่ะ
เขาบอกว่าเขาจุดใส่ตัวแม่ไม่ได้จุดใส่กองผ้า
เขาบอกอย่างนั้นเลยใช่ไหม
เขาเขา เขาเขายืนอยู่ด้วยกันอย่างนี้ค่ะ
ใช่
สองคนอะ
อืม
ไรกับบัวเขายืนอยู่ด้วยกันจุดไฟปุ๊บ มันมีสารระเหยใช่ไหมมันก็ลุก ขึ้นมาเลยค่ะ
แต่ไม่โดนจัน
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนจัน
อืมอืม
เพราะตอนที่เขาไปช่วยคือคนชื่อจันไม่เป็นอะไรเลย
ครับ คือเจตนาแน่นอนว่าน่าจะโดนตัว คือสาใส่ใส่ทางทางทางแฟนก็คือทางบัว
มัน มันเล็งเห็นผลได้ครับคือถ้าไม่สาดใส่นะมันอาจจะไม่โดนอะไรไงถ้าเกิด
อ่า
อืม
ว่าไม่ได้สาดใส่ไฟมันก็คงไหม้แค่ระดับหนึ่งไม่ได้ไหม้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดนี้
ครับ
เพราะตอนที่ออกมาเนี่ยผมยังตกใจเลยคือ เนื้อเป็นสีขาวแล้วอะ
อืม แล้วในมุมของทางทนายรณรงค์จะทำยังไงต่อไปฮะเรื่องนี้
คือก็ต้องเอาทางครอบครัวเนี่ยนะครับให้ลูกชายเนี่ยนะไปยื่นร้องเรียนที่ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลให้สอบสวนคดีนี้เพิ่มดูซิว่าข้อหาที่ตั้งมาเนี่ยมันมันเป็นกับข้อเท็จจริงไหมเพราะว่าผู้บาดเจ็บยืนยันว่าสาดใส่ตัวไม่ได้สาดใส่เสื้อผ้า
อืม
ก็เลยจะให้มีการสอบสวนคดีเพิ่ม
อืม ครับและกรณีที่เขาบอกว่าพี่ชายของทอมเป็นทหาร
อันเนี้ยแม่คนเจ็บเนี่ยตัวคนเจ็บเขาก็ฝากมาถึงลูกแหละว่าเขารู้จักคนในโรงพักกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมและตอนนี้แม่ก็ออกไปติดต่อคดีเองก็ไม่ได้
อืม
ต้องอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็พี่ชายเขาเนี่ยเป็นนายทหารกลัวว่าจะมายุ่งกับคดี
อืม
เลยบอกว่าให้อย่าอย่าให้เรื่องเงียบนะต้องเดินเรื่องต่อนะลูกๆเพราะว่าจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้มีการเยียวยาอะไรเลย
ครับ แต่ในมุมของทางชาวบ้านไม่อยากให้กลับมาอยู่ใน พื้นที่อีกแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่
ทำไมอ่ะ
กลัวค่ะ หวาดระแวงไปเลยทั้ง ทั้งชุมชน ถ้ามีการประกันตัวมาเนี่ย ก็กะว่าจะไปร้องกันทั้ง ทั้งชุมชนว่า ไม่ให้มาอยู่ที่นี่ ถ้ามาอยู่ที่นี่แล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ใครจะรับผิดชอบ
ชุมชนชื่ออะไรเนี่ย
ชุมชนดาราฉายค่ะ
อยู่ตรง
อ่อนนุชสี่สิบหก
อืมคือเขาอยู่ตรงนั้นมานานแล้วยัง
นานแล้วค่ะ
คนนี้ใช่ไหมนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่
จ้าจ้า
ใช่ค่ะ
เนี่ย
เนี่ยเดินมือห้อยแบบนี้เขาจะไปทำอะไรได้ล่ะ เนี่ย เขาก็เป็นผู้บาดเจ็บบ้างอย่างนี้หรือไง
ไม่รู้
เขาก็เจ็บเหมือนกันเพราะว่าเขาเข้าจุดแล้วมันอยู่ใกล้ไง
เพราะ เอาง่ายว่าตอนที่เห็นก็คือเขาไหม้ตัวเขาไหม้เขาก็มือตบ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 ขาอะไรเงี้ยตบ
อืม
เขาเขามีสติอยู่เขามีสติตอนที่จะไปช่วยเขาแต่เราก็เลยสาดไปในบ้านเห็นในบ้านลุก คืออันดับแรกกลัวกลัวไฟไหม้ที่สุดเลย
ครับ อืมเขาอยู่ในพื้นที่มานานหรือยัง
นานแล้วค่ะแต่หลังๆที่แกอยู่กับป้าบัวเนี่ยแกก็ไปไปมาๆเพราะแกไปขายของ แล้วก็ไปแล้วก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงนี้แกกลับมาอยู่นี่นาน
อืม ไปกี่ประมาณกี่ปีแล้ว
เขาก็อยู่ประมาณสองสามปีเนี่ยคิดว่านะแต่
อ๋อตอนนั้นเขาเพิ่งมาอยู่ก็ไม่ได้นานมากนะ
ไม่ไม่เขาอยู่ด้วยกันมานานแล้วแต่ว่าเขาไปไปมามาคือเดี๋ยวไปอยู่บางแคกลางแคไปขายของอ่ะแล้วก็กลับมาบ้านอย่างเงี้ย
เออ
แล้วกินเหล้าก็จะทะเลาะกันก็จะคนในนั้นก็เขาจะรู้ดีในชุมชนเขาได้ยินเขาก็รู้ดีว่าคู่นี้เป็นอย่างนี้ทุกตลอด
อืม คือเอือมระอา
กินแล้วก็โวยวายบางทีก็ตีกันหัวหลังข้างแตกก็มีเลือดอาบก็มี
โอ้โหใครตีคือผู้หญิงตีหรือทอมตี
หนูเห็นคนชื่อบัวค่ะหัวแตกหนูก็ไม่รู้ว่าใครตีแต่ว่าเห็นคนชื่อบัวเดิน
อืม
คือโดนซ้อมตลอดอายุเท่าไหร่พี่สาวอายุเท่าไหร่
จ้ะ ห้าสิบเอ็ด ค่ะ
ห้าสิบเอ็ดแล้วก็อายุเยอะแล้วนะ
จ้ะ
อืมอืมอืม หนักใจไหมเรื่องนี้
ก็ไม่หนักใจครับว่าตามพยานหลักฐานเลยเพราะว่าคนบาดเจ็บเขายืนยันว่าเขาถูกสาดที่ตัวเพราะงั้นเนี่ยข้อหาเนี่ยมันก็ต้องเพิ่มข้อหาพยายามฆ่าไปด้วย
ครับ
แต่ทีนี้ผลทางการแพทย์อะไรเนี่ยก็อยากให้ตำรวจในพื้นที่เนี่ยช่วยรับโทรศัพท์บ้างเมื่อวานนี้ให้ลูกชายโทรหาต่อหน้าก็ไม่ติดเลยสักเบอร์
อุ้ย โทรไปไหน
โทรหาร้อยเวรสิครับ ถ้ามัน
ไม่ติดเลย
ไม่ติดเลยคือถ้าโทรติดก็จะมากองบัญชาการนครบาลทำไมอ่ะเพราะมันโทรไม่ติดก็เลยต้องไปขอเบอร์ท่านที่นู่นว่ายังไง
อืม อืมโทรถูกเบอร์หรือเปล่า
คือ อุ้ยเขาให้เบอร์มาต้องมาแล้วก็โทรต่อหน้าเลย
เป็นเบอร์ที่โรงพักเหรอฮะ
เป็นเบอร์ที่โรงพักเนี่ยเบอร์ร้อยเวรเนี่ยมันโทรไม่ติดก็ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ย
อืม
เขาก็ร้อนใจสิเพราะว่าเขาเขาแม่เขาบอกเข้ามาอย่างเงี้ยให้ลูกมาสู้เนี่ย
ครับ อืม คือที่แน่ๆตอนนี้คือหนึ่งคือทางฝั่งผู้เสียหายเขาบอกเลยบอกว่าให้ตามเรื่องนี้ให้หน่อย
ครับ
นะครับเพราะว่าทางฝั่งของทอมนั้นมีญาติเป็นทหารนะครับเป็นพี่เป็นทหารสองเขาบอกเลยว่ารู้จักคนที่อยู่ในสอนอด้วย
ครับ
นะครับสามก็คือยายจันเองเนี่ยดันไปบอกว่า เขาเห็นทอมเนี่ยเทใส่ผ้าและจุดไม่ได้เห็นเทใส่ตัวของบัว
ครับมันไม่ตรงกัน
อืมซึ่งก่อนหน้านี้ทางยายจัน ไปบอกทั้งหมู่บ้านเลยทั้งชุมชนเลยว่าเห็นว่าเทใส่บัว
ใช่
น่าจะ ไปคุยอะไรกันหรือเปล่า
ไม่รู้อะค่ะ ตอน
คุณคิดว่าเขาไปคุยกันไหม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะไม่ ไม่ทราบ
เอาอีกไหมตะวงเขาเข้ามาเอาอีกไหม
เอายังไง
ถ้าเกิดเขากลับมาอยู่เนี่ยเอาไหมใน
ไม่เอาละครับ
ไม่เอานะ
<chuckles> ไม่เอาแล้ว
ตอน ตอนเช้าเราลุกไปถามว่า ทำไมให้การอย่างงั้น ตอนกลางคืนทำไมไม่ให้ ให้การเราอีกแบบหนึ่งก่อนจะไปอะ
เอออันนี้คือไปถามถามยายจันนะเขาว่ายังไง
ใช่ ถามว่าทำไมให้การอย่างนั้นน่ะ ตอนบอกกับเรามันไม่แบบนี้ เขาบอกเขากลัว เขาบอกกับเราแค่นี้เขากลัว
กลัวอะไร เขากลัวเลยต้องให้แจ้งบอกไปอย่างนั้น
จ้ะ จ้ะ
อย่างนี้แจ้งความเท็จนะ
ก็กลัวดิชาวบ้านเขา
มัน
ให้ให้ให้ความเท็จ
อยู่ด้วย
อา
ไหมหรือ
มันต้องดูเนื้อหาว่าเขาให้การอย่างนั้นให้การรายละเอียดยังไงบ้าง
อืม อืม
เพราะมันมีประเด็นอยู่ผมก็ถามผมก็สงสัยว่าตกลงเนี่ยทำไมไฟมันไหม้ตรงไหนตรงไหนบ้าง
อืม
พอเราฟังได้ว่ามันไหม้ในตำแหน่งตั้งแต่คอลงไปเนี่ยแสดงว่ามันโดนทินเนอร์แล้ว
ครับ
ถ้าวัตถุประสงค์ในการเทเนี่ยมันเทใส่กองผ้า
อืม
มันก็ต้องเทระดับต่ำมันจะมาโดนตรงช่วงหน้าอกได้ยังไง
ฮะ
เพราะงั้นเนี่ยรอยแผลมันก็บอกได้ว่ามันเทตำแหน่งไหน
โอเคแต่ว่ายายจันเขาก็บอกว่าเขากลัวเขาเลยเปลี่ยนคำให้การ
อันนี้ก็ต้องถามว่ามีใครมาข่มขู่พยานไหมต้องถามตำรวจในพื้นที่นะครับว่ามีการคุ้มครองพยานอะไรหรือเปล่าหรือพยานถูกข่มขู่
อืม
จนกระทั่งพยานไม่กล้ามาให้การหรือให้การไม่ตรงความเป็นจริง
อืม
ไม่ใช่ความผิดยายจันนะ
จ้ะ
ความผิดตำรวจในพื้นที่นะ
อืม หืม
เรื่องนี้
เหรอ
ต้องเอาให้ชัดสิว่าเขาทำไมเขากลัวล่ะคนมาเบิกความกับพนักงานสอบสวนเนี่ยมาให้การเนี่ยทำไม
อืม ที่ท้องที่ไหนครับเนี่ย
ท้องที่ไหนนะ
พระโขนงค่ะ
พระโขนงค่ะ
พระโขนง
จ้ะ
อืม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  อ้าวโอเคนะครับก็เดี๋ยวเรื่องนี้ทางทนายรณรงค์จะเป็นคนจัดการเรื่องนี้ให้
ครับ
ก็ไปดูแลตรงนี้ให้นะครับวันนี้ขอบคุณเป็นกำลังใจกลัวอีกไหม
ก็ยังกลัวอยู่ค่ะ
ยังกลัวอยู่นะ
จ้ะ
อ่ะโอเค ลองดูนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ